สวัสดีครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำเรื่องของการแปลงเลขฐาน สิบหก เป็นฐาน แปด แล้วก็แปลงเลขฐาน แปด ไปเป็นฐาน สิบหก นะครับนะเราจะแปลงกลับไปกลับมานะครับ เพื่อเป็นการทบทวนคำตอบ อันดับแรกครับ เราจะแปลงในส่วนของเลขฐาน สิบหก เป็นเลขฐาน แปด ก่อน เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเลขฐาน สิบหก มีอะไรบ้างนะครับ เลขฐาน สิบหก ครับจะมีตั้งแต่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็ตัวที่ สิบ ครับจะแทนด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นตัว A นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเขียนด้วยเลข สิบ ก็คือ หนึ่งศูนย์ นะครับ มันจะมาซ้ำกับตัวข้างหน้าก็คือตัวเลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรารู้ไว้ว่าค่าของ A คือค่าของเลข สิบ นะครับ จากนั้นค่าของ B ครับก็คือค่าของ สิบเอ็ด นะครับ C คือ สิบสอง D คือ สิบสาม ครับ E คือ สิบสี่ แล้วก็ F คือ สิบห้า นะครับ รวมกันแล้วนะครับมีทั้งสิ้น สิบหก ตัวนะครับ โดยมันเริ่มต้นจาก ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นค่า F มีค่าเป็น สิบห้า นะครับในส่วนนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงแค่ค่า F เพราะค่าตัวเริ่มต้นครับก็คือค่า ศูนย์ นะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของเลขฐาน แปด ครับ เลขฐาน แปด นะครับจะมีตัวเลขอยู่ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ซึ่งมีอยู่รวมกันทั้งสิ้น แปด ตัวนะครับ โดยเริ่มต้นจาก ศูนย์ เช่นเดียวกัน ทีนี้ครับมาดูวิธีการแปลงเลขฐาน สิบหก ไปเป็นเลขฐาน แปด ครับ การแปลงนะครับเราจะใช้วิธีนี้ครับก็คือเลขฐาน สิบหก นะครับแปลงออกไปเป็นเลขฐาน สอง ก่อน ด้วยวิธีการดึงออกมาจำนวน สี่ หลักนะครับ จากนั้นแปลงกลับไปเป็นเลขฐาน แปด ครับด้วยวิธีการแบ่งเป็น สาม หลักนะ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ ตัวนี้นะครับมาเป็นฐาน สองเนี่ยแปลงออกไปเป็น สี่ นะครับ ส่วนตัวนี้แปลงออกไปเป็น สาม นะครับ อย่าสับสนนะ อ่าทีนี้ครับมาดูถ้าเราไปเจอโจทย์อย่างเงี้ยครับ เอ เก้า บี หนึ่ง ฐาน สิบหก แปลงไปเป็นฐาน แปด ครับ วิธีการอย่างที่ครูได้บอกไปนะครับ ก็คือว่าให้พวกเรานะครับ แปลงออกไปเป็นฐาน สอง ก่อนนะครับ โดยเอาค่า A เนี่ยนะครับ ค่า A ค่า เก้า ค่า B ค่า หนึ่ง ตัวนี้ครับ แยกมันออกมาทีละตัว แล้วแปลงไปเป็นเลขฐาน สอง ด้วยวิธีการนะครับ แบ่งจำนวนทั้งสิ้น สี่ หลัก อันดับแรกครับ เราแปลงออกไปเป็นเลขฐาน สอง เรายังใช้กฎอยู่ก็คือใช้เท่ากับ หนึ่ง ไม่ใช้เท่ากับ ศูนย์ นะครับนะอ่ะทีนี้แยกมันออกมาทีละตัวนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า อ่าพอเราแยกออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เรามาหาค่าเลยครับ ค่านะครับเราต้องใช้ค่าของ แปด สี่ สอง หนึ่ง นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยก็คือ หนึ่ง มาจาก สองกำลังศูนย์ครับ สอง มาจาก สองกำลังหนึ่งนะครับอ่า สี่ มาจาก สองกำลังสอง และ แปด มาจาก สองกำลังสาม นะครับ เราเอาค่ามันมานะ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของคลิปที่แปลงเลขฐาน สิบหก ไปเป็นเลขฐาน สอง นะครับ ทีนี้มาดูค่าของ A ครับ A ก็คือค่าของ สิบ อะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็น สิบ ครับ แปด สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งนะครับก็คือค่าของเลขแปดกับเลขสองนะครับซึ่งบวกกันนะครับมีค่าเป็นสิบเพราะฉะนั้นเลขสองกับเลขแปดครับมันจะเข้ากฎที่ว่าใช้เท่ากับหนึ่งนะครับส่วนเลขสี่กับเลขหนึ่งไม่ใช้จะเท่ากับศูนย์จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะเติมเลขหนึ่งในตำแหน่งนี้ครับส่วนเลขหนึ่งกับเลขสี่ครับจะต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับอ่าทีนี้มาดูในส่วนของเลขเก้าครับเลขเก้า แปด สี่ สอง หนึ่งอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นเก้าครับนั่นก็คือเลขแปดกับเลขหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับค่าของเลขหนึ่งกับเลขแปดครับเราจึงแทนด้วยค่าของเลขหนึ่งเพราะใช้เท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับตำแหน่งที่เราใช้เราแทนค่าเป็นหนึ่งไปส่วนเลขสี่กับเลขสองครับเราไม่ได้ใช้งานครับเพราะฉะนั้นจึงแทนค่าเป็นศูนย์ไปทั้งคู่นะครับอ่าทีนี้มาดูค่าของ b ครับก็คือค่าของสิบเอ็ดค่าของสิบเอ็ดอะไรที่เราใช้ครับนะอะไรที่บวกกันนะครับแปด สี่ สอง หนึ่งแล้วมีค่าเป็นสิบเอ็ดครับซึ่งก็คือค่าของแปดค่าของสองและก็ค่าของหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งพวกนี้ครับเราจึงแทนด้วยเลขหนึ่งลงไปส่วนค่าของสี่ครับเราไม่ได้ใช้งานก็เลยแทนค่าเป็นศูนย์ไปนะครับจากนั้นตัวสุดท้ายครับ ค่าของเลขหนึ่งครับอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นครับมีเพียงแค่หนึ่งเพียงแค่ตัวมันเองตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราแทนตัวนี้ครับด้วยเลขหนึ่งครับที่เหลือเราไม่ใช้งานครับเราแทนค่าเป็นศูนย์ลงไปนะครับอ่าจากนั้นครับเรามาเขียนรวมกันครับนะโดยเริ่มต้นจากเขียนจากตัวนี้ก่อนนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เห็นไหมครับนำมาเรียงกันนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับตัวนี้เห็นไหมครับเรียงไปเรื่อยๆครับเราก็จะได้ในส่วนของเลขฐานสองแล้วนะครับอันอันนี้ยังอยู่ในส่วนของเลขฐานสิบหกแปลงไปเป็นสองอยู่นะครับ จากนั้นครับเราจะแปลงนะครับไปเป็นเลขฐานแปดนะครับนะเอาค่าของเมื่อกี้เลยแปลงไปเป็นเลขฐานแปดอันดับแรกครับเราเขียนออกมาในรูปลักษณะนี้ก่อนนะครับแล้วเรานะครับแบ่งจำนวนเลขออกเป็นสามหลักครับจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับแบ่งอย่างนี้นะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะทีนี้ครับพอตัวข้างหน้าเนี่ยครับมันไม่ครบสามหลักครับเราต้องเติมศูนย์ให้ครบทั้งสามหลักนะครับขอให้เรารู้ไว้ว่ามันมีเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเวลาเขียนคำตอบเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนเลขศูนย์นำหน้านะครับให้พวกเราเขียนเลขหนึ่งนำขึ้นก่อนเสมอนะครับจากนั้นครับเรามาแทนค่าลงไปครับ ในส่วนของเลขสามหลักเราก็ยังใช้ค่าของสองกำลังศูนย์นะครับซึ่งมีค่าเป็นหนึ่ง สองกำลังหนึ่งมีค่าเป็นสอง สองกำลังสองมีค่าเป็นสี่ครับเราแทนไปข้างบนอย่างนี้ในทุกๆชุดนะครับทุกชุดทุกชุดของตัวเลขนะครับแทนลงไปจากนั้นครับเรามายึดกฎตัวนี้ครับใช้เท่ากับหนึ่งตำแหน่งไหนที่มีเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยครับอย่างเลขหนึ่งเลขหนึ่งเงี้ยครับเราดึงผลมันออกมาบวกกันนะครับอย่างศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตัวข้างหลังตัวนี้ครับเนี่ยเราเอาผลมันออกมาครับเอาเฉพาะตัวที่ มีตำแหน่งเป็นหนึ่งเท่านั้นครับเห็นไหมครับศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งเห็นไหมครับเราเอาผลตัวสีแดงๆตัวนี้ครับดึงออกมานะครับนะจากนั้นนะครับผลก็คือมีค่าเป็นหนึ่งครับนะ พอมาดูชุดที่สองครับตัวที่เป็นหนึ่งครับก็มีเพียงแค่สี่กับสองครับเพราะฉะนั้นเราดึงผลสี่ สองออกมาครับบวกกันมีค่าเป็นหกนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ครับ ในส่วนของ ตำแหน่งนี้ครับจะมีค่าของสี่กับสองใช่ไหมครับบวกกันแล้วมีค่าเป็นหกเพราะฉะนั้นเราดึงสี่กับสองออกมาเพราะนะครับในตำแหน่งของสี่กับสองเราเขียนแทนด้วยหนึ่งครับเราจึงดึงผลมันออกมาสี่บวกสองมีค่าเป็นหกเช่นเคยนะครับเหมือนกับตัวตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นครับตัวต่อมาครับตัวนี้นะครับมันมีเลขหนึ่งเป็นแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราดึงสี่ออกมาตัวเดียวเลยครับนะแล้วนำมาบวกกันครับมีค่าเป็นสี่ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับตำแหน่งนี้มันมีเลขสองเพียงแค่ตัวเดียวนะครับนะซึ่งนะครับในตำแหน่งของเลขสองเนี่ยมันมีเลขหนึ่งเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราดึงค่าสองออกมาครับบวกกันนะครับแล้วมีค่าเป็นสองนะครับตัวสุดท้ายครับก็คือตัวนี้นะครับนะอ่ามันมีเลขหนึ่งที่ใช้เพียงใช้งานเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเราดึงผลมันออกมาครับนะบวกกันมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นครับค่าของ เอ เก้า บี หนึ่ง นะครับอของฐานสิบหกเมื่อแปลงไปเป็นฐานแปดครับจะมีค่าเป็นหนึ่ง สอง สี่ หก หก หนึ่งอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการแปลงเลขฐานแปดกลับไปเป็นฐานสิบหกดูเราจะยึดคำตอบเมื่อกี้นะครับนำมาเป็นโจทย์นะครับดูซิว่ามันจะเท่ากับโจทย์ก่อนหน้านี้ไหมเมื่อออกมาเป็นคำตอบนะครับถ้ามันไม่เท่ากันพวกเราต้องกลับไปทำเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับนะ อ่าทีนี้มาดูครับค่าของนะครับตัวฐานแปดแปลงเป็นฐานสิบหกเราก็จะยังใช้วิธีเดียวกันนะครับกับ ฐานสิบหกไปเป็นฐานแปดก็คือการแบ่งจากเลขฐานแปดไปเป็นเลขฐานสองและก็เป็นเลขฐานสิบหกโดยที่เราใช้ตัวเชื่อมก็คือเลขฐานสองนะครับอันดับแรกครับ เราจะนะครับดึงตัวเลขนะครับพวกนี้ออกมานะครับ นะจะดึงพวกนี้ออกมาทีละตัวนะครับจากนั้นเราจะหาค่านะครับโดยการดึงออกมาสามหลักก่อนนะครับโดยการแบ่งนะครับช่องเป็นสี่ สอง หนึ่งอย่างนี้นะครับนะเป็นกลุ่มๆให้กับมันนะครับจากนั้นเรามาดูครับอ่ามาดูตัวข้างหลังสุดเลยอ่าสี่ สอง หนึ่งอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งครับซึ่งมีเพียงแค่มาตัวมันเองเพราะฉะนั้นนะครับหลักของเลขหนึ่งจึงแทนค่าด้วยหนึ่งไปครับหลักของเลขสองไม่ใช้งานเห็นไหมครับแทนค่าด้วยศูนย์หลักของเลขสี่ไม่ใช้งานแทนค่าด้วยศูนย์ไปนะครับทีนี้มาดูของเลขหกครับเลขหกอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหกครับซึ่งก็คือสี่กับสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ครับหลักของสี่กับสองเนี่ยเราจึงแทนค่าด้วยหนึ่งเห็นไหมครับใช้งานมีค่าเป็นหนึ่งนะจากนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันครับมีค่าเป็นหกนะก็จะเหมือนกับชุดที่แล้วเลย ตัวนี้ครับค่าของสี่ครับตัวนี้อะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสี่ซึ่งก็คือสี่มาตัวมันเองเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นหลักของเลขสี่ตัวนี้ครับจึงแทนค่าด้วยหนึ่งที่เหลือเราไม่ใช้งานแทนค่าด้วยศูนย์ไปนะครับหลักของเลขสองครับตัวนี้เห็นไหมครับเลขสองอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสองซึ่งก็คือตัวมันเองตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหลักตำแหน่งของเลขสองตัวนี้ครับจึงถูกแทนค่าด้วยหนึ่งไปที่เหลือไม่ใช้งานนะครับอาทีนี้ครับมาดูของเลขหนึ่งตัวนี้ครับตัวอะไรมั่งนะครับสี่ สอง หนึ่งเนี่ยที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งซึ่งก็คือตัวมันเองเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นครับหลักของเลขหนึ่งตัวนี้จึงถูกแทนค่าด้วยหนึ่งที่เหลือไม่ใช้งานแทนค่าด้วยศูนย์ไปเราได้เลขฐานสองแล้วนะครับ นะจากนั้นเราจะแปลงออกไปเป็นเลขฐานสิบหกด้วยวิธีการแบ่งสี่หลักนะครับนะเราดึงออกมาครับดึงผลพวกนี้ออกมาจากนั้นแบ่งสี่หลักไปครับ สี่หลักไปอย่างนี้พอไม่ครบครับเติมศูนย์ไปข้างหน้าจริงๆจะไม่เติมก็ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ครับอ่ามันมีค่าเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับมันไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนคำตอบก็ได้แต่เพื่อความสบายใจนะครับบางคนอาจจะงงๆอยู่เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะครับแต่มันไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่ออยู่ตรงนี้นะทีนี้มาดูตัวนี้ครับแปด สี่ สอง หนึ่งนะครับเราจะแบ่งเป็นชุดๆตัวนี้ครับแปด สี่ สอง หนึ่งซึ่งนะครับเลขหนึ่งตัวนี้มันถูกแทนค่าด้วยหนึ่งครับซึ่งมีการใช้เท่ากับหนึ่งตัวนี้เพราะฉะนั้นครับเราเอาผลออกมาเลยตำแหน่งของเลขหนึ่งตัวนี้ครับก็มีค่าเป็นหนึ่งเราดึงออกมาครับซึ่งก็คือหนึ่งบวกนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะครับตรงนี้นะนะจากนั้นครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งตัวนี้แปด สี่ สอง หนึ่งตัวนี้เราจะเอาแปดนะครับตัวนี้ซึ่งใช้งานนะครับเอาสองตัวนี้ครับซึ่งใช้งานเอาหนึ่งตัวนี้ซึ่งใช้งานเนี่ยมาบวกกันนะครับพอบวกกันแล้วมีค่าเป็นสิบเอ็ดครับ เราก็แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว B นะครับจากนั้นครับค่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับตรงนี้เราแทนด้วยแปด สี่ สอง หนึ่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งแปดนะครับเราถูกใช้งานใช่ไหมครับเราจะดึงมันออกมาและก็หนึ่งเราถูกใช้งานดึงมันออกมาเพราะฉะนั้นแปดบวกหนึ่งมีค่าเป็นเก้านะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับแปด สี่ สอง หนึ่งตัวนี้มันมีแปดตัวนี้ครับที่ถูกใช้งานและก็นะครับเลขสองตัวนี้ครับที่ถูกใช้งานที่มันถูกแทนค่าด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นแปดบวกสองครับมีค่าเป็นสิบแทนด้วยสัญลักษณ์ A นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบนะครับของหนึ่ง สอง สี่ หก หก หนึ่งครับฐานแปดแปลงไปเป็นฐานสิบหกมีค่าเป็น เอ เก้า บี หนึ่ง นะครับนะซึ่งนะครับก็คือได้ตัวมันเองส่วนตัวข้างหน้าตัวนี้ครับเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้มันแทนด้วยศูนย์เพราะฉะนั้นมันไม่ใช้ทุกตัวครับตัวข้างหน้าจะออกมาเป็นศูนย์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะอ่ะสรุปได้ก็คือหนึ่ง สอง สี่ หก หก หนึ่งฐานแปดมีค่าเป็น เอ เก้า บี หนึ่ง ฐานสิบหกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับก็จะขอจบการนะครับนำเสนอเรื่องของฐานสิบหกแปลงไปเป็นแปดและฐานแปดแปลงไปเป็นฐานสิบหกเพียงแค่นี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับช่วยกด Subscribe ให้กับครูนะครับกดหรือกดติดตามให้กับครูนั่นเองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ครูจะได้ทำคลิปสื่อการเรียนการสอนต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ